ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวไทยนับล้านคนได้อพยพไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในต่างประเทศด้วยวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไป บางคนก็เพื่อการศึกษา บางคนเพื่อโอกาสหน้าที่การงานที่ดีกว่า หรือบางคนก็เนื่องจากการสมรสกับชาวต่างชาติ จากสถิติของกระทรวงการต่างประเทศในปี 2564 รายงานว่า มีชาวไทยอาศัยอยู่ต่างแดนอย่างถูกกฎหมายประมาณ 1.7 ล้านคน แต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่า พวกเขาเหล่านั้นอาศัยอยู่ที่ประเทศไหนกันบ้าง ในวิดีโอนี้รู้ไว้ใช่ว่า Just Facts จะพาทุกคนไปรู้จักกับ 10 ประเทศที่มีคนไทยอาศัยอยู่เยอะที่สุดไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 นอร์เวย์ ประเทศในแถบสแกนดิเนเวียอย่างนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ชาวไทยหลายคนย้ายไปตั้งถิ่นฐานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความงามของธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ อัตราอาชญากรรมต่ำ ค่าแรงสูง ระบบสวัสดิการสังคมที่ครอบคลุม และระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเหตุผลหลักๆ ที่ดึงดูดชาวไทยกว่า 31,441 คน ให้ไปอาศัยอยู่ในประเทศนอร์เวย์ อันดับที่ 9 สหราชอาณาจักร สหราชอาณาจักรมีประชากรกว่า 67 ล้านคน และเป็นหนึ่งประเทศแถบยุโรปที่คนไทยส่วนใหญ่มักไปท่องเที่ยว เยี่ยมชมปราสาทและพระราชวังต่างๆ เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หรือสัมผัสไลฟ์สไตล์ของผู้ดีอังกฤษ นอกจากนี้คนไทยหลายคนยังเลือกไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักร เนื่องจากจะได้ฝึกภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาสากลของโลก และได้เรียนรู้วัฒนธรรมเก่าแก่ที่มีมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันมีคนไทยอาศัยอยู่สหราชอาณาจักรประมาณ 41,350 คน อันดับที่ 8 ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของธรรมชาติ ทั้งสภาพอากาศที่ดี ความใกล้ชิดกับสัตว์ที่มีให้เราได้พบเห็นมากมาย อีกทั้งค่าครองชีพในออสเตรเลียนั้นไม่แพง หากเทียบกับประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ว่าคุณภาพชีวิตที่ได้นั้นไม่แตกต่างกันมากนัก เพราะระบบการศึกษาที่นี่ถือว่าดีเยี่ยมเช่นกัน นอกจากนี้ออสเตรเลียยังมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วย เพราะที่นี่เป็นประเทศที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่มาจากต่างวัฒนธรรมต่างประเพณีอาศัยอยู่ร่วมกัน ปัจจุบันออสเตรเลียมีประชากรประมาณ 25 ล้านคน โดยมีคนไทยย้ายถิ่นฐานไปพำนักที่ดินแดนจิงโจ้นี้กว่า 59,185 คน อันดับที่ 7 เยอรมนี อีกหนึ่งประเทศยอดนิยมในยุโรปที่ชาวไทยอาศัยอยู่นั่นก็คือประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ เยอรมนีมีประชากรประมาณ 83 ล้านคน เป็นประเทศยุโรปตะวันตกที่คนไทยนิยมไปเที่ยวและศึกษาต่อ เนื่องจากที่นี่มีระบบการศึกษาที่ดีเยี่ยม มีทุนเรียนฟรีมากมาย อีกทั้งมาตรฐานการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยก็สูงมาก ทำให้คนไทยบางส่วนเลือกไปศึกษาต่อที่ประเทศนี้ เยอรมนียังเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลกด้วย เรียกได้ว่าเศรษฐกิจดีการศึกษาเลิศ ทำให้ประเทศเยอรมนีดึงดูดคนไทยให้ย้ายไปอยู่ได้มากถึง 59,373 คนทีเดียวค่ะ อันดับที่ 6 ญี่ปุ่น หนึ่งในประเทศในทวีปเอเชียที่คนไทยเลือกไปอยู่มากที่สุดนั่นก็คือญี่ปุ่น เพราะนอกจากวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์ อาหารรสเลิศ และอุตสาหกรรมบันเทิงต่างๆ ที่ส่งอิทธิพลต่อคนไทยในรูปแบบของพลังอ่อนหรือ soft power แล้ว ญี่ปุ่นยังถือว่าเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าในเรื่องของระบบขนส่งสาธารณะที่ดีเยี่ยมและตรงต่อเวลา มีค่าแรงขั้นต่ำที่ค่อนข้างสูง ผู้คนมีระเบียบวินัยตรงต่อเวลา บ้านเมืองสะอาด และมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยม ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะมีประชากรกว่า 125 ล้านคน แต่ชาวญี่ปุ่นส่วนมากก็เคารพกฎระเบียบได้เป็นอย่างดี ทำให้มีชาวไทยย้ายไปอยู่ดินแดนปลาดิบมากถึง 67,949 คนเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 5 ไต้หวัน ประเทศทางเอเชียตะวันออกอีกหนึ่งประเทศที่คนไทยนิยมไปเที่ยวนั่นก็คือ ประเทศต้นตำรับชานมไข่มุกอย่างไต้หวันค่ะ ไต้หวันจัดได้ว่าเป็นแหล่งรวมของดีราคาถูก อีกทั้งค่าเงินยังถูกและใกล้เคียงกับเงินบาทไทย มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมาย มีสตรีทฟู้ดต่างๆที่รสชาติถูกปากชาวไทย ผู้คนเป็นมิตร สภาพสังคมไม่ต่างจากเมืองไทยมากนัก อีกทั้งการคมนาคมของไต้หวันค่อนข้างสะดวกและดีกว่าของไทยมาก ปัจจุบันไต้หวันมีประชากรกว่า 23 ล้านคน และมีคนไทยอาศัยอยู่ประมาณ 68,569 คน อันดับที่ 4 สวีเดน สวีเดน อีกหนึ่งประเทศที่ขึ้นชื่อด้านรัฐสวัสดิการชั้นนำของโลก ก็เป็นประเทศอันดับต้นๆที่ชาวไทยย้ายไปตั้งถิ่นฐานอยู่ สวีเดนมีประชากรประมาณ 10 ล้านคน เป็นหนึ่งในประเทศแถบสแกนดิเนเวียที่มีทัศนียภาพอันสวยงาม ผู้คนมีอัธยาศัยดี มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ค่าแรงสูง ระบบสวัสดิการสังคมที่ครอบคลุม และระบบการศึกษาที่ดี จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย ที่ทำให้คนไทยกว่า 80,000 คนย้ายไปอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดน อันดับที่ 3 มาเลเซีย ประเทศเพื่อนบ้านทางตอนใต้ของไทยอย่างมาเลเซีย มีประชากรราว 33 ล้านคน มาเลเซียจัดเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เศรษฐกิจดี เจริญก้าวหน้า และมีความสัมพันธ์ทางการค้าที่ดีกับประเทศไทย นอกจากนี้มาเลเซียเป็นประเทศที่ค่าครองชีพไม่สูง เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับประเทศไทย และมีระบบการศึกษาที่ดีและมีคุณภาพ ทำให้ชาวไทยบางส่วน โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณ 3 จังหวัดชายแดนใต้ เลือกที่จะไปศึกษาต่อในประเทศมาเลเซีย นอกจากนี้มาเลเซียก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและมีชื่อเสียงมาก อย่างเช่น ตึกแฝดพิโทรนัส สะพานลังกาวีสกาย หรือเกาะปีนัง นี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้มีคนไทยย้ายไปอยู่ในดินแดนเสือเหลืองถึง 107,417 คนเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 2 เกาหลีใต้ ประเทศยอดฮิตสำหรับชาวไทยอย่างเกาหลีใต้ ก็เป็นประเทศอันดับที่ 2 ที่ชาวไทยนิยมย้ายไปตั้งถิ่นฐานอยู่ โดยปกติแล้วเกาหลีใต้ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยให้ไปเยือนปีละประมาณ 500,000 กว่าคน เพราะเนื่องด้วยอิทธิพลของอุตสาหกรรมเพลงอย่าง K-POP รวมถึงซีรีส์เกาหลีที่ส่งอิทธิพลต่อชีวิตคนไทยหลายคน และส่งต่อจนมาถึงวัฒนธรรมการกิน นอกจากเกาหลีใต้จะดึงดูดให้ชาวไทยไปเที่ยวแล้ว ค่าแรงขั้นต่ำในประเทศนี้จัดว่าไม่ธรรมดาค่ะ จึงทำให้แรงงานไทยส่วนใหญ่เลือกไปทำงานที่เกาหลีใต้เป็นจำนวนมาก ปัจจุบันเกาหลีใต้มีประชากรราว 51 ล้านคน และมีชาวไทยไปตั้งถิ่นฐานอยู่กว่า 174,848 คน อันดับที่ 1 สหรัฐอเมริกา และประเทศที่คนไทยนิยมไปตั้งถิ่นฐานอยู่มากที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ในโลกนั่นก็คือ สหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ สหรัฐอเมริกามีประชากรประมาณ 332 ล้านคน ประกอบด้วยรัฐต่างๆถึง 50 รัฐ มีลักษณะภูมิประเทศกว้างขวาง อีกทั้งอากาศยังเย็นสบายตลอดทั้งปี ผู้คนในสหรัฐค่อนข้างเปิดกว้าง เพราะเป็นแหล่งรวมประชากรจากทั่วโลกที่มาจากหลากวัฒนธรรม หนึ่งในปัจจัยที่ดึงดูดให้คนไทยย้ายไปตั้งถิ่นฐานในสหรัฐมากมายนั่นก็คือ Green Card หรือบัตรประจำตัวผู้มีถิ่นที่อยู่อาศัยถาวรอย่างถูกกฎหมายในสหรัฐนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ถือ Green Card นั้นสามารถพำนักในสหรัฐอเมริกาได้แบบถูกต้องโดยถาวร ถึงแม้ว่าค่าครองชีพในสหรัฐอเมริกาจะสูงกว่าไทย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่า ค่าแรงขั้นต่ำที่นั่นสูงกว่าไทยมาก และมีสวัสดิการรัฐที่ดีกว่า ทำให้สหรัฐอเมริกาดึงดูดคนไทยกว่า 785,261 คน ให้ย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ นอกจากปัจจัยต่างๆที่กล่าวมาแล้ว สหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจที่มีความทันสมัย มีระบบการศึกษาที่ดี ประเทศนี้จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนไทยที่นิยมมาสร้างอนาคตและสร้างครอบครัว และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 ประเทศที่มีคนไทยอาศัยอยู่เยอะที่สุด แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ